ไม่มีความรู้สึกว่าเสียวนะคะ ก็เป็นอาการที่เพิ่งจะมาเป็นตอนแฟนคนนี้แหละ หรือเป็นเพราะว่าตัวคุณผู้หญิงเองเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยเจ็บท้องน้อยหรือเปล่าเวลามีอะไรกับแฟนมันก็เลยทำให้ไม่เสียวหรือว่าถึงจุดสุดยอด
ไม่ไม่เป็นกับคนอื่น ถ้าเป็นกับคนนี้ก็ต้องมาดูนะคะ ความ ความชอบชอบท่วงท่าลีลารักต่างๆ
อืมอืม
อย่างอย่างที่เราพูดกันเสมอน้องต่างเรื่องของ
ค่ะ
ปัญหานอกเตียงมักจะมาจากในเตียง ปัญหาในเตียงก็มาจากนอกเตียง
อืม
ดังนั้นก็ต้องไปสำรวจดูว่ามีอะไรกัน มีความขัดแย้งอะไรกันไหม มีปัญหาความทุกข์ความ โศกความเศร้าอะไรกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ความไม่ถูกอกถูกใจตรงไหนกันไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องไปปรับจูนดูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แต่อีกอันนึงก็คือบางทีเป็นที่เราเองเหมือนกันน้องตังเพราะว่า
ค่ะ
การที่เราไม่ไม่มีความรู้สึกทางเพศที่ดีเนี่ย อาจจะเพราะว่าเรามีโรคเพิ่มขึ้น คือคนเก่าเรายังไม่มีโรค
อืม
แต่คนใหม่เนี่ยเรามีโรค เช่นว่ามีโรคภายในนะคะ ตรงนี้ก็มีเพศสัมพันธ์และเจ็บก็ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ ดังนั้นก็อันหนึ่งเราจริงๆตัวตัวคุณผู้หญิงสามารถตอบตอบได้นะคะว่าเราไม่ถึงจุดสุดยอดตรงไหน
อืม
อันนี้จริงๆจะพอดูได้ เพราะเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ และตรงนี้เราก็แก้ไขตามเหตุตามผล แต่ดูแล้วคนนี้ก็เก่งดีนะคะ เรื่องเพศก็เอาใจใส่แต่เราเนี่ยไม่ถึงจุดสุดยอดสักที
อืม
เพราะมันปวดท้องน้อย เจ็บท้องน้อย อันนี้บางทีอาจจะมีโรคของเราเองนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุนะที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
เราเจ็บปวดหรือไม่มีความรู้สึกทางเพศนะคะ
รักคืออะไร